ขอบอกบุญหนุนสถิต ลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญใหญ่นัดกันไปทำบุญในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดขาชะโลงตำบลลุมปุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ร่วมงานบุญฝังลูกนิมิตบุญประสิทธิ์จิตผ่องใสไปร่วมปิดทองพระประธานปิดทองลูกนิมิตตักบาตรพระประจำวันเกิดตักบาตรพระร้อยแปดอรหันต์บูชาโฉนดที่ดินบูชากระเบื้องบูชาสังฆทานเป็นเจ้าภาพผ้าป่าลอยฟ้าเจ้าภาพบวชนาคหมู่เจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยพระสงฆ์ร่วมพิธีเจ้าภาพลูกนิมิตบริวารติดต่อแจ้งความประสงค์จองเป็นเจ้าภาพต่างๆได้ที่วัดขาชะลงเปิดรับสายทานศรัทธาจากสาธุชนทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันงานและอย่าลืมไปร่วมแสวงบุญสร้างกุศลบารมีตามกำหนดการดังนี้วันจันทร์ที่ สิบ เมษายนเวลา สิบสามนาฬิกาประกอบพิธีสวดถอนสีมาเวลา สิบแปดนาฬิกาประกอบพิธีพุทธาภิเษกโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังผู้ทรงวิทยาคมนั่งปรกอธิษฐานจิตตลอดพิธีวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายนเวลา เก้านาฬิกาประกอบพิธีบวงสรวงเวลา สิบสามนาฬิกาประกอบพิธีเปิดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอย่างเป็นทางการพร้อมเปิดเนื้อนาบุญเปิดกองบุญกองการกุศลต่างๆให้สาธุชนได้ร่วมทำบุญตลอดงาน
นัดกับผู้สาวเว้ากันไว้ว่าสิไปฟังลำ
วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม เมษายน เวลา สิบแปดนาฬิกาประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบารมีพิธีแบบไทยโบราณเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต วันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาประกอบพิธีทำบุญรวมญาติอุทิศแด่ญาติมิตรผู้ล่วงลับเวลา สิบแปดนาฬิกาประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบารมีพิธีแบบลาวขลังและศักดิ์สิทธิ์ วันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายนเวลา สิบห้านาฬิกาประกอบพิธีมอบเทพศาสตรามีดมหามงคลเวลา สิบแปดนาฬิกาประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบารมีพิธีแบบเขมรศักดิ์สิทธิ์แรง วันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายนเวลา เก้านาฬิกาประกอบพิธีตัดหวายฝังลูกนิมิตจึงประกาศบอกบุญมายังญาติมิตรผู้ใจบุญทั้งหลายได้รับทราบโดยทั่วกันอย่าลืมอย่าพลาดบุญใหญ่ปีใหม่ไทย สิบถึงสิบหก เมษายนนี้ณ วัดขาชะโลงตำบลลุมปุกอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พระอธิการพิทักษ์ปัญญาทีโปเจ้าอาวาสวัดขาชะโลงโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า หก หก และ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง อย่าลืมอย่าพลาดวันที่ สิบถึงสิบหก เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดขาชันโลงตำบลลุมปุ๊กอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกิจกรรมงานบุญนัดยิ่งใหญ่แห่งปีพร้อมชมเพลินมหรสพคุณภาพทุกค่ำคืนแล้วพบกันนะครับ
วัดสมบูรณ์ต้องมีโบสถ์พอได้โปรดทราบเนื้อความแม้โบสถ์ใหญ่ ในอารามก็ต้องมี ลูกนิมิต จึงจะบวช